ชั้นประชุมธรรม3 วัน ณ พุทธสถานเทียนสี่ จังหวัดนนทบุรี วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2548 พระโอวาทองค์อมตะพฤกษาชันษา ได้ล้างใจสะอาดใสใน3 วัน จึงรู้พันที่ผ่านมาเป็นเช่นไร ก่อนสะอาดเคยโสมมรู้ใช่ไหม ต้องอาศัยทำชะล้างกลางดวงใจ เราคือ องค์อมตะพฤกษาชันษาเจ้าแห่งทักษิณาลัย รับบัญชาจากองค์อนุตตรธรรมมารดา ลงสู่ธรรมสถานกราบกระตัญชลี องค์ภูมิผู้เมตตา ถามเหล่าหลานน้อยสบายดีลือ ธรรมชาติให้ทุกสิ่งแก่มนุษย์ เปรียบประดุจให้หลักธรรมมาศึกษา แต่ทุกคนยังมิรู้ถึงคุณค่า ปล่อยมายาล่อลวงใจจนมืดมน ก่อนพบสุขเคยเจอทุกข์เป็นธรรมดา คือชะตาลิขิตมากันทุกคน ไม่ลงมือทุกข์หรือจะผ่านพ้น เพียงอดทนยากแค่ไหนผ่านพ้นได้ ปรัชญาสอนน่าฟังควรศึกษา เพิ่มคุณค่าสุขชีวาเพิ่มพูนใจ มีใครเล่าพบหนทางอันสว่างไสว โดยที่ไม่ผ่านทางแห่งความมืด บนหนทางที่ก้าวเดินยามค่ำคืน จิตใจตื่นคอยระวังตั้งตัวยืด ก้าวเดินไปไม่ท้อแท้ในทางมืด เพราะต้องยึดทางมืดนี้สู่สว่าง ก่อนฉลาดปราดเปรื่องเรืองปัญญา รู้ไหมว่าเคยโง่เขลาไม่ปล่อยวาง ก่อนสำเร็จเคยล้มเหลวโอดครวญคราง นำทุกอย่างเป็นครูสอนจิตใจ บำเพ็ญธรรมเช่นเดียวกันอย่าท้อแท้ รู้จักแปรอาศัยธรรมนำทางไป แม้ทดสอบยิ่งใหญ่ไม่หวั่นไหว ขอให้ใจมั่นคงสู่ทางอริยา กราบลา องค์อนุตตรธรรมมารดา ลาหลานน้อยคืนสู่แดน ก่อนที่เราจะเติบโต เราเคยผ่านความเป็นเด็กมาหรือไม่ ก่อนที่จะมีสถานธรรมนี้จะต้องก่อสร้างด้วยอะไร ด้วยสิ่งประกอบหลายๆอย่างใช่หรือไม่ จะผ่านพ้นสำเร็จเป็นพุทธะ เป็นอริยะ ต้องเป็นเวไนยที่ลุ่มหลงมาก่อนใช่หรือเปล่า จากเวไนยที่ลุ่มหลง ก่อนบำเพ็ญปฏิบัติจนเป็นพุทธะอย่างนี้ วนเวียนกันไปเรื่อย แล้ววันนี้ทุกคนทั้งหลายเป็นใครล่ะ เป็นเวไนยหรือเป็นพุทธะจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นพุทธะกลับไปจะไม่ลุ่มหลงอีกแล้วได้หรือเปล่า ต่อไปจะเป็นผู้บำเพ็ญแล้วจะไม่โกรธไม่โลภไม่หลงได้หรือเปล่า เพราะความไม่แน่นอนของจิตใจใช่หรือเปล่า ไม่เป็นไร เพราะกาลเวลาไม่แน่นอน จิตใจของเราก็ไม่แน่นอน เช่นเดียวกัน วันนี้บอกว่าตื่น วันนี้บอกว่าเป็นพุทธะ แต่พอหลังจากนี้ จิตใจก็แปรเปลี่ยนแล้ว เพราะสิ่งที่มองเห็นจะเป็นรูปลักษณ์ มายามาหลอกมาล่อให้เรานั้นลุ่มหลง ใช่หรือไม่ใช่ ลืมแล้วว่าเคยพูดเคยบอกว่าเรานั้นคือพุทธะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งทำอะไร อย่าเพิ่งหลงดีใจ เพราะว่าเราจะต้องเพียรบำเพ็ญอยู่เรื่อยๆ จะต้องอาศัยหลักสัจธรรมมากล่อมเกลา มาชำระล้างให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่บ่อยๆ ก่อนที่จิตใจจะใสสะอาด เราเคยโสมม เราเคยหมองมัวไหม ต่างก็เคยทั้งนั้น แล้วทำอย่างไรให้ใสสะอาดล่ะ ขจัดชำระล้างด้วยหลักธรรม ด้วยคำสอนของเหล่าพุทธอริยะทั้งหลาย ค่อยๆชำระล้างไปจนใสสว่าง ทุกคนต่างก็มีความรู้ ต่างก็คือผู้ฉลาด แต่ก่อนที่เราจะเป็นผู้ฉลาด เราเคยโง่มาหรือเปล่า ยอมรับตัวเองใช่หรือไม่ เพราะบางอย่างที่เราได้ทำเป็น ได้รู้เราก็เคยไม่รู้มาก่อน แล้วค่อยๆศึกษา ค่อยๆอบรมฝึกฝน จึงเป็นผู้รู้ จึงเป็นผู้ฉลาดใช่หรือไม่ เราก็คือมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ จะต้องรู้ชีวิตให้ดำรงอยู่ทุกๆวัน เราทำอะไร เราทำอะไรกัน นั่ง นอน ยืน เฉยๆ หรือว่าทำอะไร ต้องทำงานเพื่อความอยู่รอดใช่หรือไม่ ทำงานหาเงินเพื่อความอยู่รอดของสังคม ให้มีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆ จนวันสุดท้าย ทำอยู่เช่นนี้ทุกๆวัน เคยเบื่อบ้างไหม เบื่อแล้วทำอย่างไรให้หายเบื่อ พักผ่อนให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยลุกขึ้นมาทำต่อไป อยู่เช่นนี้อยู่ร่ำไป แล้วไม่คิดหาวิธีให้พ้นจากวัฏจักรนี้ตลอดไปหรือ หากต้องการจะพ้น จะต้องหันกลับมาบำเพ็ญธรรม เพราะการทำงานของเราบางครั้ง ที่ได้เติบโต ที่ได้มีเงินมีทอง มีหน้าตา มีชื่อเสียงในสังคม หนทางที่ก้าวมานั้น เคยล้มเหลวมาหรือเปล่า เคยเจอทดสอบหรือไม่ ล้วนแล้วแต่ก็ผ่านมาทั้งนั้น หากไม่เจอความล้มเหลว แล้วเราจะเจอกับความสำเร็จได้อย่างไร ใช่หรือไม่ การบำเพ็ญก็เช่นเดียวกัน ต้องมีความเพียรพยายาม มีความอดทนอดกลั้น แม้จะมีการทดสอบ เพิ่งมาฟังได้ไม่กี่วัน ก็ต้องมาฟังเรื่องการทดสอบ น่ากลัวหรือไม่ ไม่ว่าจะทำงานในโลก หรือบำเพ็ญก็ต้องมีการทดสอบ ที่มา3วันนี้มีใครขัดขวางบ้างหรือเปล่า ครั้งนี้ยังไม่มี ครั้งต่อไปไม่แน่ แล้วคิดจะมาบำเพ็ญต่อหรือไม่ นั่นเป็นการทดสอบของตัวเราเอง บอกไว้ก่อนล่วงหน้าจะได้ทำใจ เมื่อเจอกับการทดสอบ ใจก็ต้องสู้ ใจก็ต้องมั่นคง จึงจะผ่านได้ หากใจหวั่นไหว แล้วจะเดินถึงจุดหมายได้อย่างไร ผู้บำเพ็ญที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นพุทธะ พระอริยเจ้า หรือนักธรรมเหล่าอาวุโสที่เห็นอยู่หน้าชั้น ไม่ใช่ว่าจะผ่านมาอย่างราบรื่น ล้วนแล้วแต่เดินบนหนทางที่ขรุขระ แต่ด้วยใจที่มั่นคง จึงจะมาถึงวันนี้ จิตใจนั้นสำคัญจะต้องรักษาให้มั่นคง มีความศรัทธาเชื่อมั่นในหลักธรรม วันนี้ที่ทุกคนทั้งหลายได้มานั่งฟังธรรม หากมิใช่เพราะความทุกข์ยากลำบากของเหล่านักธรรมอาวุโสแล้ว เราคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เข้าใจหรือไม่ ฉะนั้นจิตสำนึกคุณเราจะต้องฝึกฝน ขอบคุณเหล่าอาจารย์ ขอบคุณเหล่านักธรรมอาวุโส ขอบคุณบิดามารดาที่ให้กายสังขาร ขอบคุณฟ้า ขอบคุณดินที่ให้เราเกิดมา ที่ให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่บุญคุณทั้งสิ้นใช่หรือไม่ สิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราได้ใช้อยู่นั้น เช่น ไม้เท้านี้วางไว้เฉยๆจะเกิดประโยชน์หรือเปล่า เราจะต้องลงมือนำมาใช้ มันจึงจะเกิดประโยชน์ใช่หรือไม่ เก้าอี้ที่นั่งวางไว้เฉยๆได้ประโยชน์หรือเปล่า ตัวเราก็เช่นเดียวกัน อยู่เฉยๆเกิดประโยชน์หรือเปล่า ฉะนั้นเราจะต้องลงมือทำทุกอย่างหรือไม่ ลงมือทำ ลงมือนำมาใช้จึงจะเกิดประโยชน์ แต่ต้องคิดว่าที่นำมาใช้เป็นประโยชน์ในด้านใด ด้านบวกหรือด้านลบ เราต้องการใช้ประโยชน์ในด้านมืด หรือสว่าง ใช้ประโยชน์ในด้านบวกจะทำให้เกิดความสว่าง ใช้ประโยชน์ในด้านลบจะทำให้มืดมนเข้าใจหรือไม่ นำไปศึกษา ศึกษาไม่ว่าจะเป็นโอวาทบนกระดาน หรือหลักสัจธรรมที่เราได้อบรมกันมา ต้องทบทวนอยู่บ่อยๆ หนังสือธรรมะ ก็ต้องหมั่นอ่านบ่อยๆ ให้เรานั้นเกิดปัญญา ให้เรานั้นเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ต่อไปเราก็คือทูตแห่งสวรรค์ใช่หรือไม่ คือผู้ที่จะนำหลักธรรมไปเผยแพร่ทั่วโลก ร่วมงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โปรดเวไนยให้หลุดพ้นจากทะเลทุกข์ ขึ้นสู่ฝั่งแห่งอริยาเข้าใจหรือไม่ หวังว่าหลานน้อยทั้งหลายคงไม่หลุดลอย กลับไปสู่หนทางมืดมน ขอให้เดินสู่ทางสว่างถึงจุดหมายดีหรือไม่ เวลามีไม่มาก ยังต้องมีธรรมะต้องศึกษาต่อไป กราบลา องค์อนุตตรธรรมมารดา ลาหลานน้อยคืนสู่แดน ลาหลานน้อยคืนสู่แดนพุทธาลัย